สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าหนะ้าอาเบิร์ตทุกคนเนาะมืวอนี่โตโุต๊โตกตอยู่ในที่สวนอาหารพอยไพลินคือเก่าเนาะอีกมุมหนึ่งของสวนอาหารพอยไพลินก็คือโซนนี้เนาะเขาเอิ่นว่าจุดหกเนาะจุดหกจะเป็นโซนที่ว่าใส่ผ้าเขามาแต่งห้านแบบลาวดั้งเดิมแอมเมียนผ้าขามาเป็นเอกลักษณ์ของคนลาวอีกอย่างหนึ่งเนาะที่ว่ามัดแอวเวลาไปทางภาคเหนือเนาะจะมีผ้าขามามามัดแอวมัดอย่างไ้คือทนัน นายโยกบบท่านผู้ใหญ่ผู้เตีอย่างเพื่อนไปเนาะเพื่อนจะมีแบบเอามะมัดให้เห็นนะเนาะตัวโต้กับเลยเอามาให้เห็นเบิ้งว่าอีกมุมนึงเนาะอีกมุมนึงของห้างก,กันแล้วกันแล้วก็บชิมอาหารเมนูแซ่บๆแต่ว่าเป็นเมนูบ่แม่นเมนูลาวด้เป็นเมนูของจีนเนาะเป็นเมนูออ่นของประเทศจีนเนาะอันนี้ตัวโตซื้อมาอ่าตั้งแต่ตอนที่ไปตลาดซางเจียงกิโลหนึงแสนซาวตัวนี้เกิดเจ้าว่าเอ,าอาิ้นอ่าซินเค็มแต่ตัว สังเกตเบื้องนี้มันน่าจะบบเมนซีนเนาะน่าจะเป็นหมูสามสั้นและมักมักไว้เห็ดแต่มันเค็มมานะหรือว่าหมูดองหมูเค็มอย่างประมาณนี้เนาะไปเสิร์ชเบิ้งอยู่ใน YouTube หรือว่าอินเทอร์เน็ตกับเจ้าเห็ดกินังได้กับบงหูคือกันโบมีคนโบมีคน,นเห็ดเนาะแต่ว่าสีลองเห็ดเบิ้งเนาะสีลองเห็ดเบิ้งว่ามันสีแซบหรือว่ากินได้บ่ได้เนาะแล้วก็จะมีหอมหอมบอัวจีนแล้วนี้เนานะและ้วก็เผ็ดยวกเผ็ดยวกที่เด็ดที่ขาดบ่ได้คือตุ้ตูต้ซื้อมาเมื่อนั้นนี่ มันจะเป็นคือน้าพริกเผานี่แหละน้ําพริกเผาหรือว่าน้าพริกเผาจีนมันจะมีพวกผงมาล่าเด้อสิอานใหนฟังเนาะแก้วหมะเพชรลาวเอ่อมีรสชาติเออมีอย่างมาล่าสิ้นแห้งนี่มีทั่วเหลืองมีมกเพชรมีสิ้นโบติดมันเออมีแป้งนัวมีอย่างหลายหลายอย่างเนาะน้ำตาลใช้ขาวพร้อมทีิจิทงที่เด็ดมันคือมันมีมมกแคนอยู่ในนี่มมกแค้นหรือมกมากเนาะเบิ่งสิแกะให้เบิ่งเนาะ มีหมักแคนมากๆอยู่ในนี่พอดีน้องซ้ายน้องซ้ายคิงเพิ่นสิีมหาก็เลยสิเฮ็ดเมนูนี้ซูเพิ่นกินก่อนที่ว่าสีเดินทางไปโทษทไปอะนะลักห้าสิบสองเนาะไปรักห้าสิบสอง 52. ไปกินเข้าเที่ยงอยู่พุ่นนี่เดี๋ยวได้ขออนุญาตไข่เบิ่งจัง่อยไข่ได้แล้วโอ้นี่นี่นี่น,นี่อ้าวมเบิง่งสวบเบิงเบ่งมันจะเป็นมันจะเป็นคือแบบมีมีคือพริกเผาแหละแต่ว่ามันมีหมักแคนมีอย่างต่างๆเนานะเบิ่งขออนุญาตด,ดมเด้อ เป็นยังไงเนาะโอ้หอมดีเด้อหอมดีมันเป็นแบบมึนๆลิ้นจังเลยเนาะอ่ะแล้วก็มีเหล้าจอกเหล้าจีนมีไซอิ้วหวานซชอิ้วดำหวานแล้วก็นีม่มักเพ็ดมักเพ็ดจีนมักเพ็ดน้ำเข้าจากจีนแบบบะเพ็ดลายหรือเพ็ดกลางๆตัวนี้เนาะอ่าเดี๋ยวสิพัดขออนุญาตซอยอันเครื่องก่อนเนาะนี่นี่เบื้อันนี้ก่อน เปิงหมูเขานี่ก่อนปาดหมูเขานี่ก่อนใช่หมูนี่กิโลบ่อฮอดกิโลหนึ่งเนาะประมาณแปดเก้าขีดนี่แหละแปดเก้าขีดนี่กะโลหนึ่งเขาเจ้าขายอยู่แสนแสนซ้าวแสนซ้าวนี่กะสามสี่สิบสองอ่าประมาณสามร้อยแปดบาทเนาะสามร้อยแปดบาทตัวตัว,ตวโลหนึ่งนะแต่ว่าตัวนี้บ่อฮอดโลมันถึกอยู่ประมาณเก้าสิบพันเก้าสิบพันนี่ก็สิประมาณอยู่เท่าไหร่สองร้อยกว่าบาทเกือบสามร้อยเนาะอ๋อไมาเป็นสิ้นสินเลยใช่ นี่หมูสามสั้นม,มักหรือว่าอันอย่างเพิ่นหมูเค็มสิ้นเค็มไหมโอ้ะคือสิ้นหมูปลาวะกินแบบแบบคือสิ้นห sure> right, มูปลาจักหน่อยหอมหอมคือกันเลยอ่ะเดี๋ยวเขาอนญาตซอยเป็นเปียงเป็นเปียงเบอรเขาเสียเอาแบ่งเคองซะกินมันสีเบิดตบอกความหมายนี่ย่านกนิ่เบิโอ้โอ้โ้มีเขาดี เออเป็นซีนแบบที่เขามักเมียนเนาะก็เ้าจะมากมักเมียนแล้วกอสิเมนแบบมักเกลือแล้วแพ็กเมี่ยนให้มันเป็นซีนเค็มเลยเนาะ,ะเดี๋ยวขอนุญนตซอยสก่อนเดอร์อันนี้น่าจะซอยบางๆเนาะแต่เขาชิบเพ็ดบางหลายย่านมันบดแซ่บโอ้แน่นขนาดแน่นแน่นอือสีแดงๆงามๆแล้วกินดิบือสีได้เว้ย ก็เจ้าว่าทามไม่ค่าไม่ค่าว่าเอาไปพัดเอาไปคั่วเอาไปทอดเอาไปปิ้งได้เบิดเนาะหรือจะอไปต้มกันยังได้แต่มื้อนี่สิเหตดเป็นพัดกันแล้วกันเนะเาะเฮ็ดเป็ียนใหญ่ซิลิซ่ะอุ้ยมีดมีดเข้าแหง้งอืมหลุกใส่เลยนี่มันเกิดมีดมันได้จั็กน้อยมันเนนแซ่บเนาะ หอมๆเว้ยซี้นนี่กินดิบลองเบิ่งเบิ่งเลยชิลองซิมดิบๆเบิ่งเด้อชิลองซิมดิบๆจังหน่อยเองนะอืมอยากอยากค่ายๆยังวะค่ายๆแฮมหว่นหน่อยเค็มๆของเม่กานะของต่างประเทศนะอือชาวฝรั่งก็หมักหมักเอามากินนะแฮมมากเลยเนาะออกเค็มๆเนาะ อืมกับเข้ากับแซ่บแล้ยเนี่ยอืมอืม,อมตัวหนังเนี่ยย่ำย่ำเบื่อไอ้หนังอ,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 งงอ่ะเดี๋ยวโตัวซอยก่อนนะใส่เผ็ดดวกพร้อมเพิ่มหอมหอมเผ็ดแบบจีนทุกอย่างเลยเด้อแต่ว่า มั่วเอาเด้วยเจ้อกับบุ้งเขาเห็ดแบบไหนเนาะทางประเทศจีนมันเห็ดแบบไหนลองเบิรงซีน่าแซ่บสัม่มเลยเนาะตักบัวไงผสมประสานกับแบบวัตถุดิบของลาวฮานัมเดอร์มีกระเทียมมีกระเทียมเมียนมีกระเทียมมีเกลือเป็นนัวมีขานอผิดไทยน้ำมันหอยอ่าแค่นี้เนาะน้ำมันพืชลงไปจังน่อยเนาะอาหารจีนต้องแบบมันๆจังน่อยเด้อโอ้บ่อนี้อน ้อนได้ใจโอ้ยออพอนแก๊สัปหน่อยร้อนไปเออเออเออกระเทียมผัดกระเทียมก่อนมันหอมกัอนอ่าโอ้หมอนี่สุดยอดเลยวะ้อนได้ใจขนาดอ่าผัดหมูให้มันสุกก่อนเนาะ แต่ลูกป้ายกี่เด็ดเขาเฮ้ยใหญ่ๆสิลุดเดี๋ยวตรงเลยน้องซ้ายมาชิมนำอ้ได้หลายลเครื่องเครื่องนึงกับประมาณสีกิโล่เลยเนาะเพราะว่าตัวตเห็ดเครื่องหน,นึ่งเนาะหมูสิ้นนี้ประมาณเก้ากิจเด้อเก้ากิจกับเก้าสิบพันกิจสองร้อยกว่าบาทเกือบสามร้อยบาทตัวเงินตอนนี้เงินค่างเงินของค่างเงินลาวนี่มันมันหน่อยมันถือเนาะค่างเงินลาวถือ หนึ่งพันบาทได้อยูสามแสนห้าสิบพันกทางเงินลาวตัวน,นี้เนาะทางเงินลาวลงหลายกวามูให้ชุกชุกกันเดี๋ยวแก๊สเขาดับควารายจนดับอ่ากว่าใช้เวลากวาดจีกหน่อยเด้อโอ้หนาๆเลยนี่หนาๆเลยเนาะโอ้โห มันมีมันจักหน่อย,ย,อยนี่แซ่บเด้อะไรเนี่ยครั้งแรกเนาะโต๊กะก็บบุคคลเฮ็ดแล้วก็บ่เคยกินพร้อมหัวจะอ,ออกมาเป็นไงไปเห็นอยู่ห้างอาหารกินแต่เจ้าว่าเป็นคนกินมักซื้อไปให้กินโต๊ะเลยว่าอ่ะลองเบ้างอยากหัวรสชาติแต่จ้ากินเป็นแบบใบหน้าเราก็ต้องลองนะนี่ได้บเค็ดแห้งลงไปขวน้ำกันอีกเนาะนี่นเข็ดแห้งเลยไหลเฮ้ย แบบสะใจไปเลยนี่ว่าครับหมูไปเลยเนาะอย่างไรโอ้หมอ้อเามันบอลทำนนะ้อยกวานเนาะเพราะว่าให้มันให้หักเทสนี่ไปดาดๆาก,กับน้ำมันให้มันกรอบเนาะเทคนิคเทคนิคอ่าที่โต้ขึ้ไว้ขึ้นเอาเองเนาะ <laughs> ที่ออกมาแบบใดกันมาเบิ่งกันเนาะ เด็ดใจวายกินได้ประเภทนี้ประเภทแห้งไม่ข้าวปันมีรุ่นเผ็ดรุ่นประเภทหรือว่ารุ่นเผ็ดแห้งอีกไลยมีหลายรุ่นเนาะนะเราจะเอาอน,นี่ลงเลยเนาะพักเอาลงปลายโอ้ได้หลาย,ลยได้หลายมากต้องเอา,เอาซอสนี่ไปผัดพร้พอมๆกันเนาะทุกคนเนาะ ยังควันทวนไฟยังไงนีม่มาที่เด็เออดเขาช็อตเขาโอ้มันลงไหมเขานี่ยป๊อบป,ป๊บนี่เกาะลงเลยมันไม่ลงมันไม่ลงมันไม่ลงเอาเอ๊ะเอาจากครึ่งหนึ่งเนาะมันมีแซ่บเพิ่มความเผ็ดไปอีกเด้ทุกคนเนี่ยมืดกล่องรถเป็นอย่างไรเออมือดเลยซะมืดเลยืึ ต้องหมดเลยลุ้นต้องเสียล yes, ุ้นแล้วครับโอ้เป็นยังไงสีสันแบดนี้ข้าวเพชรหมูข้าวเพชรหมูเค็มทัดเพชรหมูเค็มบ่เออทัดเพชรหมูเค็มไต่กีนไต่กีน,นแท้ๆเล,ย,ลเยิน่หมล้มก็เย็นเย็นทุกคนลมเย็นดี หอมเด้อลากินมาแคนมาเลยวะหอมกินมาแคนมาเลยทุกคนกินมาแคนมากกอนมูเลยกินมาแคนกินมากๆเนาะกินมาเฟตแห้งโอ้ยกินได้บ่เนาะ <c oughs> อ่ะเดี๋ยวหักเริ่มซุกเริ่มยุบแล้วเนาะเดี๋ยวเอาเงดปรุงเลยเด้อเ <c oughs> สี่ยยว <c oughs> ดำหวานของจีนต้องเอาสูตรหวาน แต่ว่ามันเค็มอีก็จะบอกบเค็มหลายเนาะแล้วก็นีน่เราจีนรับกินพร้อมกน้อยนึงน้าเราจีนไอเบิ่งได้อยู่ตลาดซังเจียงเยอะแยะเอาแบบเล้าๆเข้าไปคะนอริกไทยเป็นนัวน้ำตาลซอสหอยกินได้หวออดัวอ้อแบบนี้เนาะ ได้ม่ได้ก็มันต้องลองบันเนาะอ่าม,มาเบิงบ้งแบบนีนะ้โอ้มันเริ่มเหนียวเหนียวเป็นตะกรออินตะกอแบบนี้ตะกนเอ๋ยอืเห็นแต่หมกเพชรเป็นตะกินบอลได้วะกินได้บ bon อลน้อเท่านั้นแหละแต่หมกเพชรนี่กับเจ้าส่วนหหายกับเจ้าพัดเอาค้ามหอมมันเนะเาะแต่เจ้าจะบกคอยกินมันดอกพัดเอาค้ามหอมค้ามเอากินเอาอยัางมัน้น พร้มเพชรกะแบบซึมซับไปอยู่ในซีนในเนื้อในวัตถุดิบที่ว่าอันกระเจ้าปูอะไรเนาะสังเกตลดไปห้าอาหารจีนเนาะเพราะว่าจะเป็นพับนี่เพชรต้องหลายแบบนี้แหละต้องต้องหลายแบบนี้เลยเนดะ้โอโตโัวคิดว่ารสชาติน่าจะโอเคเนาะเพราะว่าเขาใส่ทุกอย่างครบแล้วมาขออนุญาตชิมแป๊บนึงนะตอนนึงเนาะชิม

ต,ตัวมมาส่ละเอาทำนี้ละถูกแล้วหนังกับเนื้อได้ละทำจัดจา้านเนาะสุดยอด <c oughs> <c oughs> เลยมั้งมาเผ็ดรล้วนๆอาหารจีนเหลาๆจีนเวียงจันทร์จีนคนครหลวงเด้วยผมเนจีนฮ่องกงจีนยุนนานหรือว่าจีนอย่างเด้อจีนนครหลวงเวียงจันทร์ประเทศลาวอันนี้นะ่ะออกมาแบบนี้แหละกินได้บ่ได้ลองชิมเบิง่ง สบายดีสบายดียังเป็นอากาศโอ้มืวอนี้มีแขกพิเศษมากินข้าวน้ำพอดีเสียห้าสิบแปดอันราคาห้าสิบสองนะแมนห้าสิบแปดราคา้าสิบสองน้องที่เมืองบ้านแต่ว่าเ้าสิบปจัดเมนูอยู่พุ่นมีเมนูอลังการอยู่พุ่นเนาะคลิปต่อไปแต่ว่ามืัอนี้เขากินข้าวก่อนมืัอนี้ก็เป็นมื้อพักพลที่เมื้อวานแม่อวานเมื้อวพักเวียดพักเวียดวันอาทิตย์เอาลองชิมืงชิมืงเป็นทังไเหนอาหารจีนว่ะมื่อวาหารจีนเหล่าเหล่าเหลานครหลวงเหล่าเวียงจันท์แต่ว่าหมูนี่แซ่บแซ่บเลยไอซิมแล้ว เท่าพหมูแต่ว่าบมักเพชรนี่มันก็เป็นทุกอย่างนี่เป็นของจีนบ้างเนาะเม็ดเม็ดซอสแต่ังเป็นของจีนซอสมันมีกินหมักแขรนกินหมาล่าบ่มีกินแขรนบห่หอมหอมหอมหมาลา่าเรื่องหอมนี่บ่ให,วห้ว่าเลยเรื่องหอมนี่ครับอคุณใช้หมัเล้วหยวกเข้ากันครับแบบ เอาไม่แกงมาไว้ดับเผ็ดเบื้องมันคือเผ็ดแห้งเพราะมันจะบอกเผ็ดเดียแดงแดงเลยแดงป็นจัยานนึในน้ำนแนในน้ำนะคือคิงน้องไายคิงนะเห็นประจำหรือเปล่เรื่อยๆเ้ามากไปได้คลิปดูหลางหิบสองดูแคมน้ำปิกนิกดูสวนบ้านสวนคนอู้วเดี๋ยวมื่อแรงหาเบิ้งโต๊ะเน่เดินทางก้ข้าแหง อืมเขาเขาเศร้าเขาคนเดินทางแกมันเอาหนามมั้นี่ไหมเอาหนามมั้ยใช่คำยังไงเลยข้างแรกคือกันได้กันได้บบเคยบบเคยเถิดเลยข้างแรกกันเขากัเห็นเห็นแต่อยู่ในแบบไปห้างไปห้างอาหารจีนเขาเอาไส่เอาอย่างเนาะมาทอดทอดแล้วมาผัดใส่ผักชีตรงนี้แต่มื่อกี้ลองเบิังแต่ว่าเอาไส่เอากระเพาะหมูมาผัดนั่นนี่แซ่บแซ่บเลย แต่ว่าเขาเอาหมูของเขาเลยอันนี้เป็นตันซีนหมูมาหมูมักของจีนเลยแมนหมูมักเฉพาะของจีนแพงพราะมโลนึงแสนซาวนะสามว่ากูบาทโลนึงเนาะที่จริงหมูโลนึงบ้านเท่าไรห้าสิบพันแม่เหรอสี่สิบห้าห้าสิบอันนี้มันคูณไปสองเท่าเนี่ยกับใหญ่ๆเลยเพิ่มมาเพียรพร้อมคุณจะมาเพียรยั่วเข้าก่อนเขียว เพ็เดเหลือกโ okay. อเคกลายเป็นหวานไปเลยนับเพ็เดเหลือกน่อมาดูอีกต่อเมื่อกี้มีสายเรียกเข้าโทรน้ำไปกินเหล้า <c oughs> บุ๊มบิ๊มยังเมื่เสาร์วอาทิตย์มือถ่างก่อนนะมือผ่างมือพรน่เรื่องปกติของคนลาวเขาเนาะนี่แหละเสาวอาทิตย์ก็ซุ่มแซวกันเพ็ดเวียกเมื่อทิตย์แล้วเด้เมย์ดิเพชรเวียกเมือ่อยแล้วกัน กระพรอนสมองเนื้อจากบ้านเนาะเนบึงหัวบึนสวนนะน้ำแกงบึงหัวใสแบบนีด้ดับเพชรโบเหมือกบึงหัวบึงสวนะผู้ใดอยูผู้นั้นเอาบเบิดนะเจ้าไปบดบสวนเพิ่นโอ้ง,งามจุดทีมน้ำช่วงแถมน้ำแบบหลายเฮกตาร์เลยเนาะดัก สามสิบเฮกตารป่ะสามสิบปลายสามสิบป้ายเฮกตาร์เฉพาะหนองกับสองเฮกตาร์หนองกับบังแน่ปลาบักหลหลเนาะน้ำขึ้นแล้มันปะขึ้นแล้วน้ำขึ้นแล้มเท่ากันดีป่ะนี้กินเอาตรงหวแบบกินเลยนะแบบกินเลยโอ้คับนี่แหงเหยาเหเดินทาง กับบุ๊กไกด์ทีไปจ็กนาทีสาวห้า,าทีสาว,สาวานาทีาาทใกล้ๆขึ้นทั้งด่วนไปเนาะขึ้นทั้งด่วนไปสาวนาทีสาวห้านาทีคำนี้ใหญ่เลยเดอ้อมาได้มาได้ความเผ็ดมันบอกคือเผ็ดคือแบเผ็ดร้าวเฮาที่เผ็ดแบบจี๊ดจ๊าจี๊จ๊า,จามันกับโบแมนเผ็ดค่อยๆเผ็ดค่อยๆไปเรื่อยๆค่อยเผ็ดเผ็ดล้วน แล้วรสชาติตัวเป็นกราฟเลฟเป็นอะเลยมันหอมหอมมากหอมน้ํามันมันคือน้ํามันพริกเผาเกลือคือแม่แทนอ่อนๆแต่มาบาแหงกินบาแหงแบบรสชาติรสชาติบบแหงบาแหงไปบดบดไปทางเบาแค่นลายมักมากเนื้อนี่บเขาต้มนนี่พอดีแม่นต้มนี่พอดีควาใหม่เขาป่องนึงใส่แล้วพอเลยบดต้องปรุงอย่างอื่น บต้องใส่คาน้อแล้วมันหอวยบรต้องใส่อย่างแล้วแซบแล้วเพราะว่ามันมีรสชาติของมันแล<า>้วมันอเขาดีเลยนะเจ้าตุ้ดโต๊ะใไทปร่งปร่งมันเตมโตเลยจตุ้ดโตใบไทรเติมมันดักออกเข็มถึงกับข้าวเจ้ากับพอได้จะกินกับข้าวพอดีเป็นลายเข็ม <laughs> จับแก้มเปลืองเหล้า <laughs> เปลืองเบียร์กินเลยอยากเบียร์แล้วยากนําแล้วเนาะเอาไปเ็ดสูนทั้ง พุ่กิจเป็นอย่างวะายังอยู่เครื่องหนึ่งเลยเลยจักหนึ่งแำนี้เด็ <c oughs> มาเมาใจขนมครับติดตามบังนี่เลกล่องเมนูสองเมนูอ่ะแม่นหละสองเมนูพิเศษพิเศษจัดหนักจัดหนักเลยกิ็นสองมื่อสองคืนแลยนะหอมว่าโบคือไผ่ อย่างบาเห็นไผเฮ็ดเพราะว่าโบคือไผแต่ว่าทางอื่นสิเฮ็ดแดงแตกกับโบเห็นนะบบแต่ว่าเคสนี้เขาจีลองเฮ็ดทำเป็นเบิง้งเคยกินไหมซี่ไม่ละเฮ็ดสองสองแค่ละเฮ็ดสองแค่ล้วแซ่บมาทันทีก็เลยเราไปาถ่ายทอดให้ทุกคนได้เบิ้งกันเนะ<ม>เาะความไม่หนักกินจานหลักแดงรอสจีตามคลิปหน้าคลิปในเด้ดไวไวอไปรำกาญนี่แหละ น้องเขาทรมาตั้งแต่ติดแล้วคุณนี้ที่จริงที่เห็นนะนัดกันติดแล้วกันแนะมนแต่ว่าเขาต้องไปเอาบรรยากาศพร้อมยิงครับอาหารแซ่บบรรยากาศต้องดีคือมาพลอยพะลินแหละอาหารแซ่บบรรยากาศดีสุดยอดบึ <c oughs> บ้งไลยย่องเขาก็ย่องเองมาพลอยพะลินต้องได้กินซอยจุเลยแมนเห็นบ่ะว่กินซอยจุนี่บวกดพลอยพะลินกินกินมันไปมันไปจ้ะ อืมอืมอืมกลมันกุโจ <laughs> โอ้บา้ากินน้ำเข้าไปมันจะฮู้คลึก นระต่ายริ้นกระต่ายริ้นแปลกดีป่ะปากสุดแดงอาหารเส้าที่บริเวณนันน่าจะบริเวนอาหารเส้าตัวนี้เพราะมันเผ็ดพวดเป็นอาหารสวยแบบที่แบบผูดีนี่ เป็นเป็นหมูคล้ายๆคือหมูลมควันนี่เนาะมหมูลมควันแบบเอาหอมก็ที่มักเกลือแบบมักเกลือแล้วขาไปเหนมันแหง้งแหง้งน,นิ้นึงแล้วพี่ฮะแดดเบาสองสาแดดแล้วก็เอามาแพกสูญอากาศมันก็ยังเข็มตลอดแล้วก็บนเนาปเปียบ้บไว้ตู้เย็นก็ได้แน่นวไว้ธรรมดาก็ได้โอ้โหถี่ว่าเขาอ่อนไปแบบให้มันแหบบ้งแบบโแบคบล้ายๆคืออัน ซีนบ่มอย่างนี้เนาะเออซีนบม่มคือซีนไดเอทอย่างนี้แมน,นคือคือแบบมันถนอมอาหารนะแบบแบบธรรมชาติเหรอใช่นหมฮะอ,อ,อาหารแบบธรรมชาติโบช่วยเครื่องซอยโบใช้แบบอันพวกอันเครื่องได้ออกไดเอทเดบบาาี๋ยเจ้าเห็ดเนาะเครื่องบ่มอาหารอย่างนี้นะขาบ่มีข่าวเห็ดสิได้กับธรรมชาติเหมือนมือกันดังเดิมเนาะดังเดิมมันก็บชื่อเห็ดคือแบบปลาเค็มปลาส้มเพราะคนละ เโอ้โหเค็มเนาะทำมาเริ่มเลยไปชงชงไทยอันทำเนาะก่อนไปก่อนดีเดินทางละเดี๋ยวม่ที่สวยแต่ตรงให้ชิ่ได้คลิปให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะส่งลายยางหนักๆเลยเพ็ดเพิ่มเพ็ดเพิ่มเพ็ดอีกโอ้กินเพ็ดเก่งเลยหนักหนักรถตองห่วงทีมงานเขาแข็งแรงกินเพ็ดแล้วแข็งแรงเอาำมิด ออบแท็ครับยอดเลยจุดยอดแซ่บๆใครบ่เคย<บ> <c ười> กินร้องไปซื้อกินไปสั่งเจี้ยงไปหาวัตถุดิบเอาเด้อ <c ười> มาจัดสั่งเจี้ยงบักเนี่ย <c ười> แต่ห้างเดียวได้ครบหมดทุกอย่างห้างเดียวได้ครบไปเลยมีบัดทุกอย่างนี่จบเลยลอ,องให้ไม่ให้กินบงนังเนาะ อย่างพวกเราทราบเป็นแบบไหนจะแน,นจะนำต้องย้าใส่เครื่องปรุงเพิ่มแบบโตโต้เอาเครื่องปรุงของเขาใส่แล้วเลยครับทำแบบนี้เอาไว้สันิดจะต้องคลิปหน้าแล้วกันเนาะสบายดีบาย,บายไปแล้ว